เอส ที เยาวลัย ในวันนี้เกิดการล่มสลายอย่างกระทันหันและถอนหุ้นออกจากตลาด เฉินเซียว น่ารักน่าเอ็นดู ฉันไม่มีพี่น้องแบบเธอ ไสหัวไป เฉินเซียว รถของเธอ บริษัทของเธอ ทั้งหมดเป็นของฉันแล้ว ฮ่าฮ่า น่ารักน่าเอ็นดู เพราะเล่นหุ้น รถและบ้านของฉัน พี่น้องและผู้หญิง ทั้งหมดหายไป ฉันก็คือน่ารักน่าเอ็นดู ถ้าพระเจ้าส่งโอกาสอีกครั้ง ฉันจะคิดหาทุกวิธี หาเงิน หาเงินก้อนโต ฉันไม่มีอะไรเลย ตัวเอก ฝันร้ายอีกแล้ว เพื่อนนักเรียนคนนี้ทำอะไรอยู่ คุณไม่อยากทำเงินเหรอ ออกไปได้เลยนะ อย่ารบกวนเพื่อนนักเรียนคนอื่น วันที่ ยี่สิบสาม เดือนห้าปีสอง นี่ฉันเกิดใหม่แล้ว ครั้งนี้ ฉันจะไม่ให้ใคร ดูถูกฉัน จะไม่พลาดสิ่งดีๆใดๆ และจะไม่ ปล่อยให้ศัตรูคนไหน ต้อนรับ ฉันสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้น ฉันสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้น วันนี้ถือว่าพวกคุณโชคดี เพื่อนนักเรียน เปิดโปรแกรมหุ้นของพวกคุณ ตามฉันมา มารับเงินด้วยกัน มาดูสิ่งนี้กัน บริษัทนมเทียนเหอ มาดูอีกครั้งกันเถอะ บริษัทไม้ลู่หยวน พวกคุณเรียนการเงินกันหมด ต้องรู้ว่าซื้ออันไหนใช่ไหม บริษัทไม้ลู่หยวน คุณพูดแบบนี้ออกมาได้เลยเหรอ ฉันลงทุนเองมานานขนาดนี้ น้องน่ารักคนนี้ยังรู้เลย ต้องซื้อบริษัทนมเทียนเหอ อาจารย์ฉันพูดถูกใช่ไหม ถูกต้องแล้ว บริษัทนมเทียนเหอ ขึ้นราคาติดต่อกันสองวัน นี่คือเวลาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อ เป็นโอกาสที่ดีในการซื้อขายหุ้นระยะสั้น เพื่อทำกำไรอย่างรวดเร็ว กรีนซอวูดเวิร์ก นี่เป็นบทเรียนที่ตรงกันข้าม บัฟเฟตมาแล้ว เขาก็ยอมขายขาดทุน ยังกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอ เรียนการเงินเอง เชอะ มาเถอะเพื่อนๆ เรามาซื้อด้วยกัน เทียนเหอนม ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่ฉันดูนั้น ถูกต้องหรือเปล่า เซียวจือ ทำไมไม่เอาล่ะ ซื้อจากบัญชีของตัวเองสิ ฉันยังไม่ได้เปิดบัญชี เอามาเถอะ โอ้โห ทำไมคุณถึงซื้อทั้งหมด กรีนซอวูดเวิร์ก สบายใจเถอะ คุณขาดทุนเท่าไหร่ พี่ชายจะชดใช้ให้คุณเท่าไหร่ จะขอเลี้ยงคุณด้วย อาหารเช้าหนึ่งเดือน นี่คือสิ่งที่คุณพูดนะ คุณกล้าซื้อกรีนซอวูดเวิร์กจริงๆ เพิ่งซื้อไปก็ ตกไปสามจุดแล้ว ขาดทุนให้คุณ ขึ้นไปแล้วเฉิงเฉิง ดูสิ นี่นี่นี่ ตอนนี้ห้าจุดแล้ว ไม่ แปดจุดแล้ว เซียวจือ ดูสิ ทั้งหมดเป็นความผิดของคุณ ข้อมูลที่ฉันเห็นมันผิดเหรอ การเล่นหุ้นนี้ ต้องการความรู้เฉพาะทาง ทุกคนตามฉันมา มาร่วมเลือกหุ้นกัน นั่นไม่มีปัญหาแน่นอน ถ้าคุณไม่เข้าใจอะไรเลยเหรอ ซื้อแบบตามความรู้สึก สุดท้ายแล้วก็จะเหมือนกับเพื่อนนักเรียนคนนี้ ขาดทุนหมด อย่างรุนแรง คือหมดเนื้อหมดตัว สุดท้ายไม่มีอะไรเลย อาจารย์เก่งจริงๆ ตามเก็บเงิน ไม่รู้จะทำยังไง สมองแบบนี้ ยังอยากตามจีบคุณแทนหัวของเรา ช่างเป็นความฝันจริงๆ อย่าพูดเลย ฉันพูดไม่ถูกเหรอ เขาตามจีบเธอมาสามปีเต็มๆ โชคดีที่เธอไม่ตอบรับ ถ้าเธอตอบรับ แม้แต่ลมจากทางตะวันตกเฉียงเหนือเธอก็ยังไม่ได้ ข้อมูลที่ฉันเห็น มันเป็นของปลอมเหรอ ขึ้นแล้วเซียวจือ เธอเลือกถูกแล้ว บริษัทไม้เขียวนี้ ขึ้นแล้วและยังขึ้นเพดานราคา เซียวจือ ไม่ พ่อบุญธรรม ถ้าไม่รังเกียจ ฉันก็เหมือนกัน ที่นี่ทำกำไรอย่างน้อยสองร้อยบาท คืนนี้อย่าลืมเลี้ยงข้าวเรานะ ไม่มีปัญหา จะพาเธอไปด้วยนะ มีอะไรน่าทึ่งเหรอ กับใครก็ไม่ อ่ะ นี่นี่นี่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมบริษัทนมเทียนเหอถึง เริ่มตกฮวบแล้ว ตกถึงเพดานราคาต่ำสุดแล้ว ฉันตั้งราคาต่ำสุดยังขายไม่ออกเลย ข้อมูลนี้เป็นความจริง วันนี้ในชั้นเรียนนี้ หลักๆคือการสอนบทเรียนให้พวกคุณ ตลาดหุ้นมีความเสี่ยง การเข้าตลาดต้องระมัดระวัง พอแล้วพอแล้ว เลิกเรียน เฉิงเฉิง จะทำยังไงดี ค่าเล่าเรียนของฉันก็ลงทุนไปแล้ว เงินใช้จ่ายในหนึ่งเดือนของฉัน ถูกล็อกไว้หมดแล้ว ฉันไม่รู้จะกินข้าวเย็นยังไง ถ้าไม่เห็นข้อมูล ชีวิตนี้ของฉันจะไม่แตะหุ้นอีกเลย แต่ตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ รีบไปเปิดบัญชีหุ้น เกิดอะไรขึ้น แทนเสี่ยวหา เฉินเสี่ยว เธอไม่เคยอยาก เชิญฉันไปทานข้าวเหรอ คืนนี้ฉันพอดีว่าง ชาติที่แล้ว ตลอดช่วงมหาวิทยาลัยของฉัน ก็ทำตัวน่ารักให้เธอ ตามจีบเธอมาสี่ปีเต็ม ผลคือเมื่อเธอจบการศึกษา ก็แต่งงานกับลูกคนรวยคนหนึ่ง เธอเป็นแฟนของฉันไหม เธอนี่คือ กำลังสารภาพรักกับฉัน เฉิงเฉิง นี่ นี่ นี่เธอไม่สามารถตอบรับได้ เขายังไม่คู่ควรกับเธอ เฉินเซียว เธอทำให้ มันค่อนข้างจะกระทันหันไปหน่อย ฉันจะคิดดูอีกที ชาติที่แล้วฉันสารภาพรักกับเธอ เธอบอกว่าจะคิดดู ผลคือบ่ายนี้ไปเดทกับลูกคนรวย ไปเดทกันเถอะ ถ้าวันนี้มีโอกาสอีกครั้ง ต้องไม่ทำผิดซ้ำรอยเดิม ไม่ ฉันให้โอกาสเธอ แค่เธอเลี้ยงฉัน กับเฉิงเฉิงหนึ่งสัปดาห์ ไม่ มื้อเย็นหนึ่งเดือน ฉันจะให้เฉิงเฉิงคิดดู เป็นไงบ้าง ไม่ค่อยดีนัก เธอเพิ่งพูดไป เธอไม่ใช่แฟนของฉัน ทำไมฉันต้องเลี้ยง พวกคุณไปกินข้าวกันเหรอ อย่ามองฉันเป็นคนโง่สิ นี่คือสิ่งที่เธอพูดนะ เธออย่ามาเสียใจทีหลังนะ เซียวจือ นั่นคือสาวสวยของโรงเรียน ให้โอกาสเธอ เธอไม่เอาไหนเลย เธอเข้าใจอะไรนิดหน่อย นี่เรียกว่าแกล้งถอยเพื่อให้ได้มา อย่าพูดเรื่องไร้สาระเลย ฉันมีธุระ จะไปไหน บ่ายนี้ยังมีเรียนอยู่ ฉันขอตัวก่อนนะ เธอไปบอกพ่อให้ด้วย ลูกที่ดี ลุงหลิว ทำไมฉันรู้สึกว่าเซียวจือดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิม เธอก็สังเกตเห็นเหมือนกัน เขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไป โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เป็นผู้ใหญ่ ก็เขานั่นแหละ แต่เขาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนนะ นั่นคือสิ่งที่ดีของเราทั้งคู่ นั่นพูดถูกแล้ว สวัสดีครับ ผมต้องการเปิดบัญชี ถ้าไม่มีเงินก็อย่ามาเรียนรู้การเล่นหุ้น ผมกำลังยุ่งอยู่ พี่มาถึงแล้ว ตานี้ดูถูกคนอื่น ผมยังไม่ได้เปิดบัญชีที่นี่เลย กรุณารอสักครู่ครับ ครับ ขอถามว่าท่านต้องการเปิดบัญชีไหมครับ ผมสามารถให้บริการท่านได้ คุณเห็นว่าผมมีเงิน คนที่เล่นหุ้นเหรอ ตอนนี้ไม่มีเงิน ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตจะไม่มีเงิน เราสามารถเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะ น่าสนใจหน่อย งั้นช่วยเปิดบัญชีให้ผมหน่อยได้ไหม ดีครับ กรุณาตามผมมา อ๋อใช่แล้ว ผมชื่อซูถัง เป็นของบริษัท อันนี้นะ นี่คือการ์ดของผม หลังจากที่ท่านเปิดบัญชี ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจ สามารถถามผมได้เลย ดีครับ แบบนี้ดูแล้วชัดเจนว่าเป็นคนจน เธอยังกล้าขออีก บริษัทลงทุนกับเรา บริษัทหลักทรัพย์ไม่เหมือนกัน อีกอย่าง เธอไม่มีลูกค้าสักคน แน่นอนว่าต้องเลือกกิน จริงๆแล้วเป็นกลุ่ม สิ่งที่ดูถูกคนอื่น คุณเฉิน บัญชีของท่านเปิดเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่โอนเงินเข้า ก็สามารถเริ่มเล่นหุ้นได้แล้ว สวัสดี ขอบคุณนะ ต้องการให้ฉัน ให้คำแนะนำการซื้อขายไหม อ้าวไม่ต้องหรอก ฉันทำเองได้ อ้าวใช่แล้ว บริษัทลงทุนของพวกคุณ ถ้าใช้เลเวอเรจสิบเท่า ต้องใช้เงินประกันเท่าไหร่ เลเวอเรจสิบเท่า ถ้าพูดถึงบริษัทเรา อย่างน้อยต้องใช้เงินประกันสองแสนถึงจะสามารถขยับเงินทุนสิบเท่าได้ สองแสน งั้นต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งหรือสองสัปดาห์ ถึงจะเก็บได้พอ โอเคฉันรู้แล้ว ขอบคุณนะ คุณเฉิน คุณจะไปไหนฉันขับรถไปส่ง เก็บเงินสองแสนใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งหรือสองสัปดาห์ พูดไปเถอะ ฉันจบมาแล้วก็ปีหนึ่งกว่า ยังไม่เก็บได้แม้แต่สองหมื่น เฉิงเฉิง ดูสิ ไม่ต้องสนใจเขาหรอก บัญชีเปิดแล้ว แต่จะไปหาที่ไหน เงินทุนสองแสนหลัก ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งของฉัน แค่พันกว่าบาท แต่ถ้าไม่ใช้เลเวอเรจ การสะสมทุนเริ่มต้นช้ามาก จะไปหาสิงเหยียนชิ่งเพื่อแก้แค้นได้ยังไง เฉินเซียว รถของคุณ บริษัทของคุณ ทั้งหมดเป็นของฉันแล้ว ฮ่าฮ่า น่ารักจัง คุณหลอกฉัน คุณบอกว่าหุ้นจะต้องขึ้นแน่ๆ คุณทำแบบนี้ได้ยังไง คุณเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดทุกอย่างเลยเหรอ น่ารักจัง พาเขาออกไปให้ฉันหน่อย ฉันเกลียดคุณ ฉันจะไม่ปล่อยคุณไปหรอกนะ สิงเหยียนชิ่ง ชาตินี้ฉันต้องทำให้คุณ ชื่อเสียงเสียหาย โรงแรมเยลห้า แปดศูนย์เก้า ซุนอิง ฉันลืมเธอไปได้ยังไง น่ารักจัง ทำไมคุณเพิ่งมาล่ะ รุ่นพี่ซุน คุณกับสิงเหยียนชิ่ง ความสัมพันธ์ของคุณคืออะไร อยากรู้จัง งั้นก็ทำให้ฉันพอใจก่อน สิงเหยียนชิ่งเป็นแฟนของคุณ หึงหวงแล้ว ฉันแค่เล่นกับเขาเฉยๆ เขายังไม่เคยจับมือฉันเลย ยังไม่เคยสัมผัสเลย แต่ฉันกลับสนใจมาก คุณอยู่กับเขาทำไม เงิน เครือข่าย เขาเป็นผู้จัดการการลงทุนของหัวอัน ผู้จัดการการลงทุนระดับทองหัวอันหลักทรัพย์ นั่นไม่ใช่ฉัน ที่เปิดบัญชีหุ้น บริษัทหลักทรัพย์เหรอ ดูเหมือนว่า สิงเหยียนชิ่งตอนนี้ ยังเป็นแค่ผู้จัดการการลงทุน โอเคอย่าโกรธเลย พี่สาวให้เงินค่าขนมคุณ คุณมีเงินเท่าไหร่ คุณถามเรื่องนี้ทำไม ฉันต้องการเงินจำนวนหนึ่ง ระยะเวลาสั้น นั้น คุณต้องการเท่าไหร่ ห้าหมื่น มีไหม ให้หมายเลขบัตรฉันหน่อย ฉันจะโอนให้คุณ ไม่ใช่ คุณยืมจริงๆหรอ ตัวน้อยน่ารัก คุณกำลังทดสอบฉันอยู่ใช่ไหม ไม่มีมี ฉันแค่ไม่คิดมาก่อน คุณกลับใจง่ายขนาดนี้เลยหรอ อย่ามาเปลี่ยนเรื่องเลย คุณเมื่อพูดออกมาแล้ว งั้นเงินนี้คุณต้องยืมให้ได้ ไม่ยืมก็ต้องให้ฉันเก็บไว้สักสองสามวัน ดีๆ ฉันยืมได้ไหม สวัสดีที่รัก ฉันเพิ่งตื่น รอให้ฉันจัดการสักครู่ แล้วจะไปหาคุณนะ ว่าแต่ คุณสัญญา ซื้อกระเป๋าให้คนอื่น วันนี้ต้องซื้อให้เขานะ ไม่คิดเลยว่ารุ่นพี่ที่เป็นคนรักของฉัน กลับเป็นแฟนของศัตรูของฉัน ก็ถือว่าได้ล่วงหน้า ได้ดอกเบี้ยบ้างไหม ถ้าเป็นห้าหมื่นก็สามารถมองเห็นคนได้ชัดเจน ก็ถือว่าคุ้มค่า เงินต้นของฉันตอนนี้คือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท การเปลี่ยนแปลงของราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท งั้นเริ่มกันเถอะ อย่าทำตัวงงอยู่เลย ไปกินข้าวกันไหม ฉันเลี้ยงเอง ไปกันเถอะ มองอะไรอยู่ มาที่นี่มาเล่นไพ่กันเถอะ อืม ดี เซียวซู เลิกงานแล้ว ฉันยังมีลูกค้าที่ต้องติดตามอยู่ พวกคุณไปก่อนเถอะ งั้นก็ได้ ให้ฉันดูหน่อย ยังมีใครอีก เฉินเสี่ยว เฉินเสี่ยวคือใครเหรอ ใช่แล้ว ก็คือคนที่ว่า ที่ไม่รู้อะไรเลย นักศึกษามหาวิทยาลัยนะนี่เปิดบัญชีมาเกินสัปดาห์แล้ว เงินค่าขนมของเขานั้น คาดว่าคงหมดไปนานแล้ว นี่นี่นี่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ นี่เพิ่งไม่กี่วันเอง หุ้นที่เขาซื้อนั้น ทั้งหมดติดฟลอร์ เงินต้นเพิ่มขึ้นสี่เท่า นี่ถ้าหากเทพหุ้นมา ก็คงทำไม่ได้หรอก เขาเป็นอัจฉริยะการลงทุนหุ้นเหรอ ฉันจำได้ เขาคือ มหาวิทยาลัยเจียง ช่วงนี้ใช้ข้อมูล ในที่สุดก็เก็บได้สองแสน จริงๆไม่ง่ายเลยนะ เซียวจือ โทรศัพท์เก่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจ คุณดูทุกวัน แล้วตัวนำเข้าล่ะจะเอาไหม พวกคุณสองคนลองพูดดูหน่อย เออเออพอเถอะ เฉินเสี่ยว มาที่นี่หน่อย ยังยืนงงอยู่ทำไมรีบไปเถอะ ไปเถอะ ฉันเห็นคุณตอนนี้ เล่นโทรศัพท์เก่าของคุณทุกวันเลยนะ เกิดอะไรขึ้น คุณช่วยพยายามให้มากกว่านี้ได้ไหม คุณไม่รู้จริงๆว่าสามปีนี้ทำไมฉันถึงปฏิเสธคุณตลอดเลย ทำไมล่ะ ยังต้องถามอีกเหรอ ก็เพราะคุณนั่นแหละ ไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง คำพูดของอยู่เหยียนฟังดูรุนแรงไปหน่อย แต่ก็เป็นความจริงนะ คุณใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวัน จบการศึกษาแล้วยังหางานไม่ได้เลย คุณคงไม่อยากให้ฉัน ใช้ชีวิตลำบากไปกับคุณหรอกนะ ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนั้นหรอก แทนเสี่ยวหา คุณพูดแบบนี้ มันเกินไปหน่อยนะ พี่ชายของเราก็แค่เล่นๆ โทรศัพท์ให้ผ่อนคลายหน่อย ทำไมถึงไม่มีอนาคตเลย ฉันขี้เกียจที่จะเถียงกับพวกคุณ ยังไงพวกคุณก็ ไม่ใช่คนในโลกเดียวกับฉัน ฉันรู้ เธอมาจากดาวอังคารเหรอ คุณ ฉันอะไรเหรอ หรือว่าต้องมีเงินและความสามารถ ถึงจะตามคุณได้ ไม่มีเงินไม่มีความสามารถก็ ตามไม่ได้นะเหรอ ใช่ งั้นบอกฉันหน่อย อะไรถึงจะเรียกว่ามีความสามารถ อย่างน้อย ต้องเหมือนรุ่นพี่สิงเหยียนชิ่งใช่ไหม ทำงานเป็นผู้จัดการการลงทุนที่บริษัทหลักทรัพย์ ก็แค่เขาคนนั้น คุณไม่เข้าใจ เขาใช้เวลาไม่ถึงสามเดือน ก็ทำให้เงินทุนเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ใครจะโชคดีแบบคุณล่ะ แค่เดาถูกเท่านั้น การเคลื่อนไหวของหุ้นตัวหนึ่ง ยังดูถูกรุ่นพี่สิงห์อยู่ อะไรเนี่ย สามเดือนถึงจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันคนโง่จริงๆ คุณ คุณเฉิน ฉันหาคุณเจอแล้ว คุณมาได้ยังไง นั่นหุ้นของคุณ ก้นเมื่อครั้งที่แล้วให้คุณ เจ็บใช่ไหม เดี๋ยวฉันไปนวดให้คุณนะ พวกคุณคุยกันก่อนฉันมีธุระ สาวสวยคนนั้นคือใคร ยังพูดถึงการตีบั้นท้ายอยู่ จะไม่ใช่พวกเราถูก เธอเลี้ยงดูเขาใช่ไหม เล่นใหญ่จริงๆ คุณหามาที่นี่เจอได้ยังไง ขอโทษครับ คุณเฉิน เป็นฉันที่ตื่นเต้นเกินไป ฉันทำเงินได้คุณตื่นเต้นทำไม แต่ถ้าคุณมาแล้ว ก็พอดี ตอนนี้ในบัญชีของฉัน ยังมีมากกว่าสองแสน สามารถใช้เลเวอเรจสิบเท่าได้ใช่ไหม ก็สามารถได้ แต่คุณรู้ถึงความเสี่ยงในนั้นไหม เพียงแค่การลดลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทสามารถบังคับให้ปิดสถานะได้ ราคาตกลง สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นคุณก็จะขาดทุนหมดตัว ยี่สิบทาง สองแสนหยวน จะไม่ได้คืนแม้แต่สตางค์เดียว ฉันรู้ งั้น พรุ่งนี้จะไปหาคุณที่บริษัท ไปกันเถอะ ตกลง เฉินเซียว ไม่คิดเลย โรงเรียนเรามีแบบนี้ด้วยเหรอ เด็กชายที่มีคุณค่า คุณเฉิน คุณดู จะซื้อหุ้นตัวไหน เพิ่มเลเวอเรจกี่เท่า ก็เลือกตัวนี้ละกัน ตอนนี้อยู่ในสถานะราคาตกต่ำสุด และฉันได้ยินมาว่าบริษัทของพวกเขาดำเนินการไม่ค่อยดี ถ้าเกิดมีความเสี่ยงด้านกระแสเงินสด ราคาหุ้นนี้จะตกลงอย่างรวดเร็ว ราคาตกต่ำสุด งั้นไม่ใช่การซื้อที่จุดต่ำสุดเหรอ ก็เลือกตัวนี้แหละ ซื้อเต็มพอร์ตด้วยเลเวอเรจสิบเท่า คุณแน่ใจเหรอ หุ้นไม่ใช่การพนัน คุณทำตามที่ฉันขอแค่นั้นก็พอ ฉันสามารถรับความเสี่ยงนี้ได้ ดี ดี ถ้าคุณยืนยันแบบนั้น โอเค เงินต้นสองแสนเลเวอเรจสิบเท่า ดึงดูดเงินทุนสองล้าน ซื้อทั้งหมด ดี ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะ คุณจะไปแล้วเหรอ จำนวนเงินขนาดนี้ คุณไม่เฝ้าดูหน่อยเหรอ คุณไม่รู้สึกเลยเหรอ ไม่กังวลเกี่ยวกับเงินของคุณเลยเหรอ มีอะไรให้กังวลกันล่ะ ซูถัง เสร็จงานแล้วใช่ไหม ไปทานข้าวกลางวันกันเถอะ ฉันเลี้ยงคุณ สิงเหยียนชิ่ง ผู้จัดการสิง ฉันมีธุระอีกฉันไม่ไปแล้ว คุณยังซื้อหุ้นขยะแบบนี้อีกเหรอ อ่ะ คุณช่วยดูให้หน่อยว่ามีหวังไหม ซูถังอาซูถัง ฉันบอกคุณไปกี่ครั้งแล้ว ครั้งหน้าก่อนจะเล่นหุ้นให้ถามฉันก่อน คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ซื้อหุ้นขยะแบบนี้เถอะ หุ้นขยะ ถูกต้องข้อมูลทั้งหมดแสดงให้เห็นแล้ว บริษัทของพวกเขานี่แหละ กระแสเงินทุนหมดแล้ว กำลังรอให้เกิดปัญหาอยู่ ถ้าเกิดปัญหาขึ้น ซื้อหุ้นของบริษัทพวกเขา นักลงทุนที่ถูกหลอกในหุ้น ไม่มีใครหนีรอดไปได้ แม้แต่ฉันยังรู้ ไม่สามารถซื้อหุ้นไมย่าเจอได้ สู้ถังคุณก็จริงๆเลย มีเงินขนาดนี้ซื้ออะไรที่ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอทำไมต้องซื้อหุ้นขยะแบบนี้ ก็ ก็โอนเงิน ไม่มีความหวังเลย นั่นก็ไม่แน่เสมอไป คุณเป็นใคร เขาคือผู้ใช้บริการของฉัน คุณเฉิน ไม่แปลกใจเลยที่ไม่เข้าใจอะไรเลย วันนี้ฉันจะสอนคุณให้ดี บริษัทแบบนี้ ถ้าสถานการณ์ยังแย่ลงเรื่อยๆ หลายวันติดกันที่ราคาหุ้นตก ไม่มีใครหนีรอด อาจมีความเสี่ยงที่จะถูกถอดหุ้นออกจากตลาด แบบนี้ ฉันจะแนะนำหุ้นดีๆให้คุณ ที่สามารถชดเชยการขาดทุนของคุณได้ แต่ คุณต้องไปทานข้าวกับฉันก่อน คุณไปเองเถอะ ฉันไม่หิว ได้ ได้ งั้นคุณก็เก็บหุ้นขยะของคุณไว้เถอะ กับลูกค้าของคุณ มาล้มละลายไปด้วยกันเถอะ แค่สายตาแบบนี้ ยังกล้าพูดว่าตัวเองเป็นผู้จัดการการลงทุนระดับทอง คุณพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร ไปดูเองเถอะ ไม้ยากูจิขึ้นราคาแล้ว ขึ้นราคาแล้ว เชอะนี่เพิ่งปรับตัวลงไปหนึ่งจุด สู้สุดชีวิต มีเงินทุนลึกกลับไหลเข้ามาที่ไม้ยากูจิ รีบจัดการเงินทุนให้ฉัน ซื้ออย่างบ้าคลั่ง ผู้จัดการซื้อไม่ได้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาหยุดพักการซื้อขายในช่วงบ่าย อะไรนะ ผู้จัดการ จริงๆแล้วรอจนถึงเปิดตลาดบ่าย ซื้ออีกครั้งก็เหมือนเดิม คุณรู้เรื่องอะไร ตอนนี้ข่าวแพร่กระจายไปหมดแล้ว มีเงินทุนเท่าไหร่รอเข้าตลาดอยู่ เปิดตลาดบ่ายแล้ว ก็ต้องซื้อในราคาสูงแล้ว นี่ ฉันต้องการให้คุณทำอะไร โอกาสดีขนาดนี้ยังจับไม่ได้ เข้าไปในสำนักงานของฉันหน่อย คุณเฉินคุณช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ คุณรู้ข่าวล่วงหน้าหรือเปล่า ได้ข่าวมาแล้วใช่ไหม เดาไปเรื่อย ไม่พูดก็ได้ เงินทุนสองแสน เลเวอเรจสิบเท่า ก็เป็นสองล้าน ซื้อที่ราคาตกต่ำสุด ถ้าราคาขึ้นสูงสุด กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสี่แสน ทำกำไรได้สี่แสนในวันเดียว เร็วเข้ายังทำอะไรอยู่ ซื้อทั้งหมดที่มาเย่จู อย่ารอจนราคาขึ้นสูงสุด ตอนนี้ให้ตั้งคำสั่งซื้อ รอจนราคาขึ้นถึงแปดจุด ขายออกทั้งหมด อ้าโอกาสดีขนาดนี้ นี่เรียกว่าการควบคุมความเสี่ยง โอเค ไปกลับ กำไร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีถึง สามแสนหกหมื่น เลยนะคุณเฉิน คุณเก่งเกินไปแล้วก็ธรรมดาธรรมดา ก็อันนี้แหละซื้อซื้อทั้งหมดให้ฉันมีเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นผู้จัดการสิ่งเพิ่งมีคำสั่งขายใหญ่เข้ามา ก็เวลานี้แล้วยังมีคนที่น่ารักต้องขายอีกนะขายเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นซื้อทั้งหมดดีเลยได้ทั้งหมดแล้ว ไม่เลวถึงแม้ว่าจะช้าไปหน่อยไม่ได้กินส่วนที่อ้วนที่สุดของชิ้นใหญ่แต่ขอแค่มายาจูยังสามารถขึ้นได้เราก็จะมีกำไร คุณเฉิน คุณดูนี่มันน่าเสียดายเกินไปแล้ว นี่มันยังขึ้นอยู่เลย สิ่งที่ตลาดหุ้นกลัวที่สุดคือความโลภ ผู้จัดการซิงคุณดูเร็ว แนวโน้มการขึ้นหยุดลงอย่างกระทันหันอะไรนะเกิดอะไรขึ้น ผู้จัดการไม่ต้องกังวลต้องเป็นมายาจูแน่ๆที่นั่นมีการเคลื่อนไหวแล้วต้องการให้มันเคลื่อนที่ในแนวนอนพวกเขาน่ะแค่ต้องการจะทำให้เหล่านักลงทุนเป็นเหยื่อให้สั่นสะเทือน น่าจะเป็นแบบนี้ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นผู้จัดการ มีเงินทุนลึกลับข่าวนี้เกี่ยวกับการลงทุนในมายาจูนี่คือมอนเป็นควันหลอกที่เขาปล่อยออกมาเองเขาตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้ดึงขึ้นขายหุ้นแล้วสุดท้ายก็ทำกำไรอีกครั้งแล้วเตรียมที่จะถอนตัว ถอนตัว งั้นหุ้นที่เราซื้อก็ไม่ใช่กลายเป็นกระดาษขยะเหรอ คุณเฉิน การเปลี่ยนแปลงของราคานี้ต่ำเกินไป แต่แม้แต่แมลงวันตัวเล็กก็ยังถือว่าเป็นเนื้อคุณเฉินคุณพูดว่าอะไร ไม่มีอะไรแค่ โอน หกหมื่น บาทไปยังบัญชีของฉันเงินต้นที่เหลือบวกกำไรทั้งหมด ห้าร้อยพัน เลเวอเรจสิบเท่า ให้ซื้อทั้งหมดในบัญชีเหล็กยักษ์ย้ายนี้เข้าใจแล้วฉันจะดำเนินการทันที แล้วคุณล่ะ แน่นอนว่าฉันต้องการ สนุกสนานให้เต็มที่ เจ้าหนูคนนี้ แล้วฉันจะถือว่าอะไรล่ะเรียกมาก็มาเรียกไปก็ไป แล้วคุณก็ยังมาที่นี่อยู่เหรอ น่ารำคาญ อันนี้ให้คุณ ไอโฟน ห้า เอส ให้ฉัน คุณมีเงินมาจากไหน ใช้เงินของคุณซื้อ คุณเฉินเซียวคุณดีต่อฉันจริงๆ ใครเหรอ ก็สิงเหยียนชิ่งไงยังจะมีใครอีกล่ะเขาถูกเจ้านายดุบอกให้ฉันไปอยู่เป็นเพื่อนเขาให้เขาไปให้พ้น ดี ต้องเรียนไม่มีเวลา ซุนอิงคนนี้น่ารักจัง สักวันฉันจะต้องทำให้เธอ สิงเหยียนชิ่งรุ่นพี่ เธอมาทำอะไรที่นี่ วันนี้ฉันเพิ่งทำกำไรจากการซื้อขายครั้งใหญ่ ออกมาผ่อนคลาย สาวสวยคนนี้คือ เธอชื่อทานเฉิง แต่แล้วนางฟ้าของรุ่นเราล่ะ อย่าพูดมั่ว สวัสดีรุ่นพี่ สวัสดี ถ้าอย่างนั้นวันนี้มันบังเอิญดีจัง เรามาเล่นด้วยกันเถอะ คืนนี้ฉันจ่ายเอง ไม่เอาไม่เอา ดีจังดีจัง ซุนอิงคนนี้น่ารักจริงๆ ช่างติดคนจริงๆ ไม่ได้ ฉันต้องออกกำลังกายให้ดี นั่นคือมีชีวิตเพื่อหาเงิน ไม่มีชีวิตให้ใช้จ่าย ก็อันนี้แหละ ระยะห่างของแขนทั้งสองใหญ่เกินไป การยกแบบนี้จะเพิ่มภาระของกล้ามเนื้อหน้าอก มา จริงๆแล้วสบายมากขึ้น เธอเป็นโค้ช ฉันขอพูดก่อนนะ ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าโค้ชส่วนตัว ฉันแค่เห็นว่าท่าทางของคุณไม่ถูกต้อง แค่แวะมาช่วยแนะนำเท่านั้น ไม่คิดค่าใช้จ่าย สาวสวยเรียกว่าอะไรดี ซี่หยุนหรูที่ปรึกษาสุขภาพ เฉินเซียวยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย ฉันให้บริการเฉพาะสำหรับคน แบบตัวต่อตัว การจัดการสุขภาพที่ปรับแต่งได้ เป็นยังไงบ้าง อยากลองเรียนคลาสหนึ่งไหม ไม่ไม่ ไม่ ถ้าคิดเงินฉันไม่ไปหรอก ถ้าพูดกันแล้วว่านี่คือคลาสทดลอง ก็แน่นอนว่าฟรี งั้นลองดูได้ งั้นคุณเฉิน คุณอยากออกกำลังกายส่วนไหน กล้ามท้องละกัน ผู้ชายคนไหน ใครไม่อยากมีกล้ามท้องแปดก้อนล่ะ งั้นก็กรุณานอนลงได้เลยแล้วต่อไปล่ะ มาทำการซิทอัพกันเถอะ ทุกสามสิบครั้งเป็นหนึ่งชุด ทำครบหนึ่งชุดแล้วพักหนึ่งนาที ดี เยี่ยมมาก มาอีกครั้ง สี่ ห้า หก เยี่ยมจริงๆ ยี่สิบเก้า สามสิบ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว แล้วต่อไปล่ะ ฉันจะช่วยนวดให้คุณ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ สบาย แน่นอน ฉันได้ไปเรียนมาโดยเฉพาะ นวดกล้ามเนื้อมาเป็นเวลา ดีมากดีมากดีมาก คุณพูดถึงเรื่องนั้น การจัดการสุขภาพแบบส่วนตัว ช่วยอธิบายรายละเอียดหน่อย แพ็กเกจของฉันล่ะ แบ่งออกเป็นสามระดับ ระดับ A คือ แปดพัน ต่อเดือน รวมการแนะนำการออกกำลังกาย และแผนอาหารที่กำหนดเอง แล้วแพ็กเกจ B ล่ะ คือบริการแบบกำหนดเองหนึ่งต่อหนึ่ง ฉันรับผิดชอบทั้งหมด การกำหนดอาหารสำหรับนายจ้าง อย่าหยุดอย่าหยุด ต่อไป